เนี่ยค่ะทุกคนเราจะมารีวิวนะคะ รถขุดดินนะคะของฮังการีนะคะ ที่จริงเคยจะรีวิวรถตัดหญ้าแต่ว่าทำคลิปหาย รอบนี้ก็เลยมาแก้ตัวใหม่นะ เนี่ยค่ะนี่กล่องเพิ่งมาถึงนะคะ
Ágyba világ.
เนี่ยค่ะ ขนาดก็ใหญ่อยู่นะคะ เป็นรถตัดหญ้าขนาดเล็กค่ะ ที่แบบว่า
Igen.
คนไม่มีรถเนาะ
Igen, bum, bum. Menjünk mi a másikba ülünk belé.
Menjünk a másikba, azzal megyünk bumla, azok, azok, gyere be, te.
นะคะ เดี๋ยวเรามาดู
Nem, még most.
มารีวิวกันนะ นี่นะคะ ทุกคนเราลองมาตัดกันด
Igen, az kell.
ูนะคะ
Nehogy azt ide jöjjenek, elvigyék.
นี่ค่ะเราสั่ง เครื่องไดเครื่องปั่น เครื่องไดดินพรวนดินเนาะ เครื่องพรวนดินนะคะของ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้เนาะ ยี่ห้อนี้นะคะ H เจ็ดเก้าหก นะคะ Made for Garden เปิดเปิดรีวิวนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ มาดูกันนะคะ โอ้
Milyen vassámája van.
ข้างใน มันจะหนักมากเลยนะคะทุกคนหนักมากค่อน
Barát.
ข้างจะหนักแล้วนะคะโอ้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเปิดดูกันนี่เป็นอุปกรณ์นะ
Ez igen. Olajat.
นะคะอันที่หนึ่งค่ะก็นะนะนะอันที่อันที่สองก็จะได้อันนี้นะนี่ค่ะทุกคนอุปกรณ์แล้วก็มีขวดน้ำมันด้วยนะขวดน้ำมันนะโอ้แล้วก็ล้อมันนะเยอะมากเลย มาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ ขวดน้ำมันเนี่ยทุกคนเนี่ยค่ะได้อุปกรณ์พรวนดินนะรถพรวนดินขนาดเล็กนะคะ เราดูไปพร้อมๆกันนะ ที่ไทยน่าจะมีขายอยู่นะ อันนี้สำหรับแบบว่าพรวนดินง่ายๆนะคะ แบบว่าไม่ต้องใช้จอบหรือว่าอะไรเนี่ยค่ะ ซื้อมาเพราะว่าเราจะทำสวนนะคะ อันนี้ก็เป็น ขออภัยนะคะ อยู่หลังบ้านเนาะมันก็รกหน่อย นี่เป็นอุปกรณ์ที่ได้นะคะ เป็นชิ้นๆนะ
Hát úgy se fújta.
นี่เป็นครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกของเราด้วยเนาะ มันจะมีเหล็กเนี่ยค่ะ มันใส่เหล็กมาให้ด้วยนะคะ เราต้องเปิดมันหนักมากเลยนะ ยกไม่ไหวนะ คนแรงเยอะก็ยกยกไม่ไหวอ่ะ ต้องตัดแบบกระดาษเลยนะ ต้องตัดกระดาษออกนะ
Ó, nézd meg Tata, hogy vágja. Nézd meg Tata, hogy vágja.
นี่ค่ะต้องต้องต้องตัดกระดาษแบบนี้นะคะ ต้องตัดกระดาษ
Nézd, csak nézd meg.
เพราะว่า มันยกขึ้นมาไม่ได้เครื่องมันหนักมาก
Ne menj oda, maradj itt.
อุปกรณ์ที่ได้เพิ่มเติมจากการแกะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อะไรก็ไม่รู้เยอะมากเลย
És így le van puhatod,
เนี่ยได้เยอะมากเลยนะ เยอะกว่าเดิมอีกนะ อ่ะอุปกรณ์เยอะมาก อ่ะน็อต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 นะได้น็อตเยอะเลย นี่ค่ะน็อต ก็มีตรงนี้ด้วยนะเราก็ยังไม่รู้เนาะ ว่าเป็นอะไรแล้วก็มีคู่มือนะเนี่ยขาดไม่ได้เลยคู่มือ เนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้เรามาดูกันเนาะ เป็นยังไงเนาะ
Azért van, ha tessék, ez.
นี่ค่ะทุกคนเปิดมาอีกข้างกล่องได้แบบนี้นะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มันใหญ่มากเลยทุกคนมันหนัก
Vigyed el Attila, ne törődj.
ขันน็อต มันก็ตัดนะ ตัด นี่ค่ะค่ะ อย่าลืมขันน็อตตรงนี้ออกนะ ขันน็อตตรงนี้ออก พอขันตรงนี้แล้วก็มาขันตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ เพราะว่าเขาล็อกไว้เพราะว่าเวลา เอามาเนี่ยมัน จะขยับนะคะ ขันน็อตออกเนาะ ยากนะคะเปิดเผื่อจะเปิดได้ก็ยากนะ ของหนัก
Kell innen venni.
ต้องช่วยกันยก ให้แกแล้ว
Felül.
ดิอยู่ มา ทงเยอะ
Még oda van, de ne.
โอเค
Letesszük, letesszük a feliratot. Jó. Valamit kell csinálni vele.
โอเค
Jó.
Most fogom már zárjon már.
อืม อืมนะคะเรามาดูอุปกรณ์นะเรามาไขมาดูนะ มีอะไรบ้างนะคะ อืม
Igen, az lesz az. Itt van, az köti össze a...
Hát igen, igen, csak, csak nem minden milyen formában, honnan elvégre soha az életemben nem volt még ilyen.
ฮีโนโอเค นี่คือการตรวจเช็คอุปกรณ์นะ อันดับแรกเลยนะคะ
เราต้องใส่อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเราต้องดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดใหม่นะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้วเขาจะรู้อุปกรณ์นะคะ ก็คือเราก็มาเปิดพร้อมกันแล้วแหละ ก็เคยเพิ่งเคยซื้อครั้งแรกเหมือนกันนะ นี่ค่ะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ มีอีกตัวหนึ่งนะ เยอะเหลือเกินมีอีกตัวหนึ่งกำลังใส่นะคะ ดูนะคะ
อืมนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะ
Mert legelőbb vannak a képek. Köszönjük meg.
นี่นะคะ อุปกรณ์ทั้งหมด
És a legutolsó oldalakon van a magyar fordítása.
Neked nem kell itt, itt össze akarod rakni.
คุณปู่เขาก็จะดูนะคะ คู่มือด้วยนะคะ ไปด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ พอเปิดเครื่องดูแล้วก็จะสามารถรู้ว่า มันมีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ทุกคนดูดิ นี่คุณเอ่อพ่อปู่กำลังไปเอาแว่นตามานะคะ เพราะว่าดูหนังสือไม่ออก เนี่ย โอ้ เรามาดูกันนะ นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่ เอาออกมานะคะ อ่าเยอะมากเลยนะ เราจะมาดูกันนะคะ
Ja, és akkor be lehet állítani ez a magasságát is, hogy...
เนี่ยค่ะ ขัน ขัน เนี่ยค่ะ
Ez most
ขันก่อน
ez így.
นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะได้ประมาณนี้ไอ้อยู่หลังบ้าน
Igen.
โทษทีนะคะ อยู่หลังบ้านหน่อย มีหมดทุกอย่างเลย นะคะ ก็จะได้ อันนี้ก็คือประกอบตรงนี้ก่อน อันดับแรก จริงๆไม่รู้ว่า เออปู่เขาประกอบอะไรไปแล้วนะคะ พอดีเพิ่ง กินข้าวเสร็จ อืม นี่ค่ะ ลูก แวะมาหาเพื่อนบ้านนะ
ค่ะต่อมาก็เป็นล้อนะ ต่อล้อเลยนะ นะคะ อืมเสร็จแล้วนะคะประกอบ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ล้อค่ะล้อหน้าค่ะนะคะก็ดูการต่ออุปกรณ์นะคะเพิ่มเติมนะ น็อตอะไรก็เยอะมากเลย ดูลูกนะดูลูกนะคะ เก่งมากเลยนะช่วยย่า ต่อเลยนะ
นี่ค่ะ ก็มาต่อ
Sebességet mozgáskörül.